โครงการบรรพชาสามเณร อบรมนะครับ โครงการบรรพชาอบรมสามเณรภาคฤดูร้อนนะครับณวัดสามชุกตำบลสามชุกอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ซึ่งโครงการจะมีไปตั้งแต่วันที่ 5 ถึง 25 เมษายน 2568 นะครับ ครับวันนี้ ลุงถิ่นนะครับลุงถิ่นเอาน้ำมะขามแดงนะครับ มาเลี้ยง กับท่านที่มา ร่วมงาน บรรพชาสามเณรวันนี้นะครับ ก็เจ้าของสวน มะขามเขาเรียกมะขามอะไรนะมะขามแดง มะขามแดง เห็นบอกว่าตอนนี้ทำมาเยอะเลยครับ ใครสนใจก็ ติดต่อพี่ขินได้นะครับ เห็นบอกมีเป็นตันเลยนะฮะ ก็
ประมาณ10 กว่า ตอนนี้20 กว่าแล้ว นะอาจจะถึง30หรือเปล่าก็ไม่รู้ นะเพราะเทวดาได้ตามมา แต่นั่ง จำได้ไหมเรานั่งตรงไหนครับ อ้าว
อยากบวชเหรอลูกอยากบวช
ใช่ใช่
จำได้ไหมเรานั่งตรงไหน แถวหนึ่ง นะแถวหนึ่งคือแถวเนี้ย
คือเราเนี่ยภายในเที่ยงเนี่ยเรายังทำอะไรได้ทันเยอะเราก็จะได้รู้ตัวเลขเรื่องอาหารเรื่องเตรียมการนะ ร้อนไหมลูกเนน นี่เท่าไหร่นี่20ได้ไหม24นะ อ่ะไม่เป็นไรทีนี้แจ้งอีกเรื่องหนึ่ง ระหว่างอาทิตย์แรกเนี่ยนะ ผู้พี่เลี้ยงเดี๋ยว ไมโครโฟนเนนไปโรงเรียนนี้นะแล้วก็เขาใส่รองเท้า แล้วก็ไปเข้าหน้าโบสถ์ นะไปเอารองเท้าเสร็จแล้วไปเข้าแถวกันหน้าโบสถ์ที่มันโล่ง เอาลูกเนนไปนะเอาแต่ดอกบัวไปนะลูกแล้วก็เดี๋ยวผู้ปกครองก็จะตามมา พร้อมไหมครับ เวลาเท่าไหร่แล้ว 13:19 น.เป็นเรื่องงามยามดีเอาลูกว่าที่ลูกเนนเอาไหมครับ
อ้าวฟังนะครับ เอาแถวที่หนึ่งลุกถือดอกบัวด้วยครับ เดินก่อนทางนี้ลูกเดินไป แล้วไปใส่รองเท้า เดินมาครับเดินตามใส่รองเท้ารองเท้าอยู่ไหน ใครมีรองเท้าอยู่ตรงนู้นก็ไปเอารองเท้าเลยเสร็จแล้วมาตั้งแถวตรงนี้ เตรียมตัวเพื่อเวียนประทักษิณ รองเท้าอยู่ไหน
ครับตอนนี้ผู้ปกครองก็ จะร่วมเวียนเทียนกับน้องๆสามเณรนะครับ น้องนาคสามเณรนะครับ ที่จะร่วมบรรพชาในวันนี้นะครับ
ไปนอนแล้วก็ไป ดูมันได้เวลา
ตาแบบวับวับวับ
เอาพร้อมยัง
ไม่เป็นไรหรอก อันนี้อยู่ฝั่งนี้
แล้วมันตรงแถวป่ะพี่เลี้ยง เดี๋ยวมันเข้าไปเนี่ยเดี๋ยวมันต้องให้ตรงลำดับนะเพราะมันเดี๋ยวจะรันเข้าไปนั่งที่ด้วย
เอาเลยเลย เอามาเดินมาเลย เดินได้แล้วมั้ง
อ่ะพร้อมแล้ว
เอาเดินเข้ามาเลยเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวร้อนนะ
มาเดินตามพระอาจารย์มา
ให้ เดินมาเลยเดินมาเลย
เดินมาเลย
เนี่ยนะเดินแหวกมาเลยเดินแน่ๆนะ
สวด
อ้าว
อิติปิโสพร้อมกันแล้วสวดได้ไหม
เอาละครับเชิญผู้ปกครองมาเลยครับ เป็นที่ปลื้มปิติของผู้ปกครองนะครับที่นำบุตรหลานมา ร่วม โครงการบรรพชาสามเณรในปีนี้นะครับวัดสามชุกเรานะครับ ก็ปีนี้เหมือนจะเยอะกว่าทุกๆปีนะครับที่ผ่านมา ตั้งแต่มีโควิดมานะฮะ ปีนี้เหมือนจะ เณรน้อยแต่ว่าคนที่มาร่วมงานเยอะนะฮะสำหรับปีนี้
ช้าเลย
รู้ว่าร้อนนะแป๊บนึง
ร้อนพระอาจารย์ก็ร้อน
โอริสธรรมสาร
ต้องไปแล้ว ต้องแล้วจบเดียว เล็กต้องพอป้าผมมา
ครับตอนนี้ก็วน
เราไม่ต้องโยนต้องเนนนะคะเพราะว่าเขาบวช
รอบพระอุโบสถครบ 3รอบแล้วนะครับ
พระบวชนะพระยังต้องโยนนะ แจกคนละนิดละหน่อย แจกให้คนละนิดละหน่อยโยนทานคนละสองคนละสี่
อ่ะ
ได้
คนละอันไปก่อนไม่พอเราก็แจกกลับเดินมา
ครับตอนนี้ก็จะให้ น้องๆ
เดี๋ยวแจกทาน
ที่จะบวชเณรนะครับได้หว่านพานนะฮะ ก็มีผู้ปกครองนำเหรียญหว่านพานมา ให้กับน้องๆได้หว่าน เอามาให้เณรนี่มาแจกเณรคนละกำคนละกำเลย คนละกำสองกำหยิบเลย
หยิบให้หมดเลยหยิบเยอะๆหยิบเยอะๆอันนี้
เอาหยิบเยอะๆเลยเอาคนละกำเลยกำเลย
เน นหยิบเลยเนนหยิบกำๆเลยต้องไปว่านนะ หยิบเลยลูกหยิบเลย
เอาโบนเลยโบนเลยโยนเลยโบวานไปเลย
ว่านไปเลยลูก
เออ แล้วก็ วานพาน
หว่านไปทางนี้บ้างลูก เอาหว่านไปทางโน้นเนี่ย
สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ติจีวรานิ สะปะริวารานิ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าไตรจีวร พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ เรียนเชิญนั่งธรรมทายาททุกท่านนะคะ นั่งคุกเข่าหันหน้ามาทางผู้ปกครองค่ะ
เตรียมตัวกล่าวคำขอขมา
มาพนมมือ อ้าว
อุกาสะ ดังข้าพเจ้าทั้งหลาย จะขอโอกาส กราบลาพ่อแม่ญาติพี่น้อง
พูดให้ชัดๆคำ
ท่านพุทธศาสนิกชน ทั้งหลาย เมื่อ อีกเพื่อ
ที่ต้อง เวียนว่ายตายเกิด
ที่ต้องเวียนว่ายตายเกิด
อยู่ในกำเนิด
ถือกำเนิด ในวัฏฏะสงสาร หากข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้ประพฤติ ขอท่านทั้งหลาย
ต่อหน้าต่อหน้า
ในต่อหน้าก็ดี ในที่ลับหลังก็ดี
ทางมีเจตนาก็ดี
ทั้งมีเจตนาก็ดี ทั้งไม่มีเจตนาก็ดี ที่ระลึกได้ก็ดี ที่ระลึกไม่ได้ก็ดี นับตั้งแต่ร้อยชาติพันชาติ หมื่นชาติแสนชาติ ทั้งในปัจจุบัน ของท่านทั้งหลาย โปรด อโหสิกรรม ลดความผิดทั้งหลาย เหล่านั้น ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ผู้จะบรรพชาสามเณร ในบัดนี้ เพื่อความบริบูรณ์ เพื่อความบริสุทธิ์
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
กราบ กราบ เรียนเชิญตัวแทนธรรมทายาทได้น้อมนำดอกไม้ธูปเทียนแพ
นี่
กราบสักการะท่านพระอุปัชฌาย์ณ บัดนี้ค่ะ
ลุกมาเดินมาพร้อมกันลูก มายืนตรงจุดนี้ วาง กราบพร้อมกัน3 ครั้งกราบ กราบ กราบ หยิบพานแพร บุญถวายก่อน จบขึ้นหัวแล้วถวาย แล้วถอยกลับไปนั่งจุดที่เก้า มา จบถวาย กลับไปที่เก้าลูกถอยกลับมา
อุ้มพระไตรอุ้มพระไตร
ทั้งหมดยืนพนมมือ
ยืนพนมมือ
ว่าพร้อมกัน
อุกาสะ วันทามิภันเต สัพพังอปราทัง ขมะธรรมเมภันเต มยากตัง ปุญญัง สามินา อนุโมทิตพัง สามินา กตัง ปุญญัง ไมหัง ทาตพัง สาธุสาธุ อนุโมทามิ อุกาสะ นิพพานะ สัจฉิกานัตถายะ อิมัง กาสาวัง พระเหตวา
ไม่
ปะพาเชทมังพันเต
เดี๋ยว
ฮะ รู้จักก็ส่ง ไปตามเรา
มาว่ามา
อุ สัพพะทุ
ว่าไตรจีวรและผ้ายอมด้วยน้ำฝาดนะเมื่อก่อนเคยดู เมื่อตอนก่อนหลวงพ่อบวชก็มีการย้อมผ้านะตอนนั้นเป็นลูกศิษย์ละ มีการย้อมผ้าพอถึงวัดก่อนก็จะเตรียมย้อมผ้ากันนะ แต่พอตอนที่ หลวงพ่อบวชนี้ จะไม่มีแล้วย้อมผ้าจะไม่มี นะ ก็กาสายะแปลว่าผ้าด้วยนะยอมด้วยน้ำฝาดนะ ก็พวกเราก็นำผ้ากาสายะผ้ายอมด้วยน้ำฝาด มามอบให้ มามอบนำมาเพื่อข้อบรรพชา เป็นพิสมณเณร พวกเรานี่บรรพชาเป็นสมณเณรนะ ก็ ทีนี้การเรียนเราบวชเนี่ยเราก็บวชเพื่อ จุดประสงค์ศึกษาเราเรียน ได้เรียนรู้ในทางพระพุทธศาสนานะ ได้รู้ประเพณีวัฒนธรรม ของชาวพุทธเรา ว่าชีวิตของชาวพุทธเราเป็นอยู่กันอย่างไร ทั้งเป็นเณรทั้งที่ไม่เป็นเณร นะพวกเราบวชเณรก็ถือว่าโอกาสดี ได้มาศึกษาวิถีชีวิตของการเป็นสมณเณร นะ สมณเณรแปลว่าเรากอของสมณะ คำว่าเรากอของสมณะแปลว่าเรากอของผู้สงบนะ การที่เราจะสงบนั้นต้องมีศีลนะ การมีศีลก็ศีลนั้นมีสองประเภท ประเภทหนึ่งสิกขาบท เช่นว่าไงฮะหนึ่ง ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดพรหมจรรย์ ไม่โกหก ไม่ดื่มน้ำเมา มันก็ไม่ทานอาหารในเวลาวิกาล แล้วก็ไม่ตกแต่ง ดอกไม้ข้องห้องไม่เล่นดนตรีตีเป่า ดนตรี แล้วก็ไม่นอนที่นอนสูงใหญ่นะแล้วก็ ไม่หยิบ ชาตรูปนเชตะคือปัจจัย นะ ทำไมถึงเป็นงี้แล้วก็เพราะว่าเป็นการฝึก พุทธศาสนาเราฝึกให้รู้ความจริง ความจริงของชีวิต ความจริงของ สิ่งทั้งหลายทั้งปวงใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็ เรามาเรียนพุทธศาสนา แล้วก็มาบวชเนี่ย พอบวชแล้วพระอุปัชฌาย์ก็จะให้กรรมฐาน ให้กรรมฐานทำไม ให้เราว่ากรรมฐานมา เอาว่าตามนะ ว่าดังๆพนมมือไหว้ เกตา โลมา นาคา ทันตา ตาโจ ตาโจ ทันตา นาขา โลมา เกสา นี่เรียกว่ากรรมฐาน จตะปัญจกกรรมฐาน แปลว่ากรรมฐานที่มีเกพ่อมเป็น
มาของนี้ ไปหาหลวงพ่อเลย มาเดินมาเดินมาเดินเหยียบเข้ามาครับเหยียบมาดิเดินเหยียบมา ต่อแถวเป็นแถวพอ สับเข้าเป็นแถวเลยสับ
อย่าให้ติดกันมาก
สับมาเลยสับ สับฟันปลาเข้าเป็นแถวเดียว ไม่ต้องติดกันหน้าลูกถอยไปเสร็จแล้วเดินไปเลยลูกมาห่มผ้าไปห่มผ้า
นี่นะนี่นะ แบ่งกันมาที่
เดินไปข้างหลังลูกไปห่มผ้า
เดี๋ยวถ่ายให้ทุกคน
ขี้ผ้าเอาแม่เดินที่ ผ้าหมดที่ออกหมด พ่อจะได้ใส่มือเรา ต่อคิวไป ก้มหัวลงลูกก้มมาก้ม เดินมานี่ออกมา ไป เอาแล้วห่มผ้าแล้วตอนนี้ก็พระอาจารย์จะได้จัดการได้ง่ายหน่อย ใช่ไหม ตอนเดี๋ยวไป เดินมานี้มาเดินมาลูกมา ลงเดินไปข้างหลังเลยมีพระอาจารย์ห่มผ้าให้ ไปเดินไป นะ
เอาเดินมาเดินมาเดินมา
เดินมาเดินมาลูกเดินมา
เดินมาเดินมา นี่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 
ให้หลวงพ่อหลวงพ่อไม่ท้องจะไปแล้ว เอาก้มลงมาดิ
คิดถึงบ้านแล้ว
เป็นไงมึนง่วงเหรอไป เวลาให้พักไม่พักนโยมก็แปลก เวลาทำกิจกรรมง่วงนั่งหลับนั่งหาวนอน พอให้นอนไม่นอนลุกนั่งวิ่งเล่นโอ้โห เอาไป ก้มลงมาลูก มา ก้มลงมาเร็วๆที่เร็วๆหน่อยดิ เดี๋ยวก็เปลี่ยนผ้าแล้วก็จะจำลูกหลานเราได้หรือเปล่านะ พอไปเปลี่ยนผ้าใหม่เนี่ย นะ เรียกว่าสิริมงคลจะเกิดขึ้นนะ ก็มีการเปลี่ยนไปนะ รูปหล่อกว่าเดิมนะ รูปจะงามกว่าเดิมพอได้ห่มผ้าเหลืองแล้ว ก็เป็นบุญของพ่อแม่นะ พ่อแม่ย่าตายายปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอานะที่ได้มามีลูกหลานมาบวช ช่วงเข้า เวลาช่วง ปิดภาคฤดูร้อนของโรงเรียน นะ ก็ จะมีข่าวนะ ออกนะเด็กไปปิดภาคฤดูร้อนไปเล่น
ไหนคุณแม่เอาลูกมา ลูกมาบวชเนี่ย
ใช่ค่ะ
ไหนแล้วคนไหนอ่ะ
คนนี้ค่ะ
นี่ไงนี่ใช่อ๋อเนี่ย
ใช่ใช่ค่ะ
คุณแม่อายุเท่าไหร่
10 ขวบปีนี้แล้วค่ะใช่ค่ะ
10ขวบไง เรียนที่ไหนอ่ะ
เรียนอยู่สมุทรสาครค่ะ
อ๋ออยู่สมุทรสาครแม่ก็ไปทำงานที่โน่นด้วยไง
ใช่ค่ะ อยู่นู่นหมดเลยค่ะแต่ว่ามาเล่นเอามาเล่นกับบ้านเพื่อนเอามาซ้อมเล่นก็เลยชวนกันบวชใช่
บ้าน อ๋อ อยู่บ้านเพื่อนก็เลยดี ก็ดีแล้วดีแล้วเลยอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับ ครับ ครับทำบุญกับหลวงพ่อครับ เมื่อสักครู่ใส่ตู้ไปด้วยรวมต้องมา1,000เงี้ยผมว่า
ก็พุทธความออนไลน์นะ นายกวัดสามชุก
1,000ใส่ตู้ด้วยในซองด้วย
<laughs>
อย่าติดเล่น
ตอนนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ผมผ้าให้กับน้องๆสามเณร อยู่ที่ไหน ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อปุณครับ
ฮะ
ชื่อปุณครับ
อยู่โรงเรียนอะไรอ่ะ
วัดสามชุกครับ
วัดสามชุกเนี่ยชั้นอะไรเนี่ย
ป.4 ขึ้นป.5 ครับ
ป.4 ป.5 ขึ้นป.5 แล้วมาบวชกัน เด็กโรงเรียนมาบวชกันเยอะไหมโรงเรียนวัดสามชุกหลายคนไหม
ไม่กี่คนครับ
ไม่กี่คนเองโอ้โหมากันน้อยจัง อันนี้อยู่โรงเรียนไหน
อันนี้มันอยู่ไม่
ฮะ อยู่
แฝก
ทุ่งแฝกอ๋อทุ่งแฝกแล้วนี่ล่ะมาทุ่งแฝกด้วยกันหรือไง
สามชุก
สามชุก
เด็กบางคนมันไม่ชอบ
อืม
ชอบบวช
บางคนนี่บวช2 ปี 3 ปีนะ
บางคนมันชอบ
อืม
เอาตังค์มาล่อบางคน
นะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ปลื้มปิติใจนะคะ วันที่ 5 เมษายน 2568 ที่ได้บรรพชาสามเณรหมู่วัดสามชุกจำนวน 25 รูป
เยอะ
เอาบุญมาฝากทุกท่านนะคะแล้วก็ปีต่อไปนะคะ
ครับ
จะมีบวชประจำทุกปีนะคะ เข้าวัดวันที่ 3 เมษายน และก็บรรพชาบ่ายโมงวันที่ 5 เมษายนของทุกปีนะคะ
ทุกปีเลยนะครับ
ก็บวชจนถึงวันที่ 25 เมษายน 2568 นะคะ ท่านใดที่ไม่ได้มาในวันนี้ก็เอาบุญฝากทุกท่าน และก็เรียนเชิญมาร่วมบุญ อาหารและทั้งเช้าเพลและก็น้ำปานะค่าน้ำค่าไฟ เพื่อที่จะเป็น กำลังหล่อเลี้ยง ให้ภิกษุให้สามเณรนะคะ ที่ได้มาบรรพชาแล้วก็พระพี่เลี้ยงด้วยนะคะ พระอาจารย์พระพี่เลี้ยงภิกษุสามเณรที่วัดสามชุกโดยทั่วกันนะคะ จะได้บุญด้วยกันด้วยค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ก็อาจารย์บุญสุขเติมเศรษฐเจริญนะครับร้านเสงพาณิชย์ ครับก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับสามเณรที่ จะมารับศีล จาก หลวงพ่ออุปัชฌาย์นะครับ
ว่าที่สามเณรกล่าวคำขอศีลลูก ขอศีล
อะหังภันเต
เสียงดังๆ
สนะสีลัง ยาจามิ ทุติยัมปิ อะหังภันเต สนะสีลัง ยาจามิ ตติยัมปิ อะหังภันเต สนะสีลัง ยาจามิ
ขอศีลเลย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุท
นี่ อาหารพันเต
อะหังภันเต
เอาว่าพร้อมว่าตามลูก
อะหังภันเต สนะสีลัง ยาจามิ ทุติยัมปิ อะหังภันเต
ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เอาว่าตามลูกนะโมสามครั้งพร้อมกัน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตสุราเมรยะ
มัชฌะปมา
มัชฌะปมา
ทัฏฐานา
สถานา
เวรมณี
เวรมณี
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
วิกาลโภชนา
วิกาลโภชนา
เวรมณี
เวรมณี
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
นัจจคีตา
นัจจคีตะ
วาทิตา
วาทิสะ
วิสูกะ
วิสูกะ
ทัศนา
ทัสนา
เวรมณี
เวรมณี
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มาลาคันธะ
มาลาคันธะ
วิเลปนะ
วิเลปนะ
ภารณะ
ภารณะ
มันดา ก็กล่าวคำถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะเป็นที่พึ่ง จะบวชเณรแล้วก็ต้องมีสรณะเป็นที่พึ่งนะไม่เอาสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งแล้ว ที่พึ่งของเราก็คือพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าพระสงฆ์นี่นะเป็นที่พึ่ง เป็นที่พึ่งคือยังไง เราต้องน้อมจิตน้อมใจนะ นำเอาคุณงามความดีหรือคำสอนของพระองค์มาปฏิบัติ จึงจะว่านะ แล้วก็ ทุติยัมปิตติยัมปิถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งเป็นที่ระลึก พระธรรมเป็นที่ระลึกพระสงฆ์เป็นที่ระลึกแม้ครั้งที่สองครั้งที่สาม กล่าวคำซ้ำครั้งนี้ครั้งหน้า พอตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ เราก็จะบอกว่าติสรณคมนังนิติตัง ติสรณคมนังนิติตังแปลว่าอะไรแปลว่าการบวชเณรของพวกเธอจบแล้ว เป็นเณรแล้วนะ ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิพวกเราสำเร็จเป็นสมณเณรแล้ว เมื่อเป็นสมณเณรแล้วก็ต้องรับศีล ติสรณคมนังนิติตังเนี่ย เราจะว่าตอนถ้าศีลห้าศีลแปด เราจะไม่ต้องใช้ว่าติสรณคมนังก็ได้ แต่ใช้ก็ไม่ว่าอะไรพุทธศาสนาเราไม่มีการอะไรต่างเกิดให้เขาร้องให้อยากจะไปก่อนก็พยายามช่วยต้อนให้อยู่ถึง25เนี่ยหนุนนะ แล้วก็อนุโมทนาสาธุบวชเณรมาตั้งแต่ปี 2500 26มาถึงปัจจุบันเนี่ย ตอนนี้ก็ลดลงลดลง คนไทยเราน้อยลงนะมั้ง เอ๊ะเขาก็บอกว่า70 ล้านคนแต่ว่าหัวมาบวชเณรมันน้อยลง แล้วก็ ที่ข้ออนุโมทนาขอบคุณอีกท่านนะคือโยมภูนสุขเนี่ย ไปติดต่อผมนะ ในผลงานของโยมภูนสุขเนี่ย มารู้กัน มาบวชนะ แล้วก็ ตอนนี้อาตมาเองก็รู้สึกเหมือนว่าจะยังไงก็ไม่รู้เหมือนว่าเฉยๆถ้ามาก็พระจัดบวชบวชไม่มาก็ไม่ต้อง <laughs> คิดอย่างนั้นนะพอดีอาศัยโยมภูนสุขไปเที่ยวติดต่อครู ก็เลยมีผลงานต่อไปนะ พวกเรานะอนุโมทนาสาธุนะดีแล้วนะเราได้มาบวชแล้วก็มาศึกษาเรียนรู้วิถีชีวิตของความเป็นเณร วิถีชีวิตของความเป็น ตั้งแต่ไม่แน่นะ พวกเราต่อไปก็จะเรียนจบมหาวิทยาลัยจะไม่มีเวลามาบวชละ เนี่ยจะได้กลับมาบวชทานสักทีแล้วนะ เด็กก็ไปทำงานราชการกันหมด แล้ววันนี้ก็จบเท่านี้นะ
ใจกล่าวคำถวายบาตรและปัจจัยไทยธรรมโดยพร้อมเพรียงกันนะคะ หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโต บุพภาคนมการังกาโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโต
อ้าวหนึ่งนับหนึ่งพนมหนึ่งสองสามพนมมือ
ยิ้มใส ปิ้งรูปนะคะ ยิ้มใสปิ้งค่ะ